สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำชาผลไม้ค่ะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำสับปะรดค่ะ น้ำแอปเปิลเขียวค่ะ น้ำสตรอเบอรี่ค่ะ วันนี้เราใช้ของติ่งฟงนะคะ ชาตามือ ชาเขียวแล้วก็ชาแดงค่ะ ฟรุตสลัดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เตรียมถุงกรองค่ะ ก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ ลวกน้ำร้อนให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นใส่ชาแดงสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อนสามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นใช้ช้อนคนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ยกถุงกรองขึ้นค่ะ พักไว้ประมาณสามนาทีนะคะ ครบเวลาแล้วค่ะ แล้วก็มาบีบเอาน้ำชาออกนะคะ มาทำชาเขียวต่อค่ะ ใส่ชาเขียวหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำร้อนหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ มาทำชาแอปเปิลก่อนนะคะ ใส่น้ำแอปเปิลเขียวลงไปห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยชาเขียวหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ต่อด้วยชาสตรอเบอรี่ค่ะ ใส่น้ำสตรอเบอรี่ไปห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำชาหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ชาสับปะรดนะคะ ใส่น้ำสับปะรดลงไป ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำชา หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ จากนั้นเตรียมแก้วยี่สิบสองออนซ์ค่ะ ใส่ฟรุตสลัดลงไปตามชอบได้เลยค่ะ ทั้งสามแก้วเลยนะคะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ จากนั้นใส่ชาสตรอเบอรี่ลงไปค่ะ ตามด้วยชาแอปเปิลเขียวค่ะ ชาสับปะรดค่ะ เสร็จแล้วค่ะชาผลไม้ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ